ตัวท็อปไมล์หลักหมื่นมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็มากับ rate ผ่อนที่สบายๆนะคันนี้ ผ่อน หกพันสามร้อย นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะ สามแสนกว่าบาทนะครับ อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่เข้าไปดูในคลิปนะครับ มาดู body รอบคันกันก่อน คันนี้ body สีขาว ฟังก์ชันให้มาครบแล้วนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะฮะ ปุ่มสตาร์ทมีมาให้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง S Plus ปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะ ภายในได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีดำแบบนี้นะครับ กับ rate ผ่อนสบายๆคันนี้นะครับ ผ่อนอยู่เพียงแค่ หกพันสามร้อย รถไมล์หลักหมื่นเป็นรถตัวท็อปแบบนี้หน้าจอ touch screen มีมานะครับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบแล้ว ใครที่สนใจมองหาอยู่อยากผ่อนสบายแต่อยากได้ตัวท็อปนะครับ มาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Yaris นะครับพี่ๆวันนี้นะฮะผมอยู่บน Yaris ตัวท็อปที่ราคาค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ย สี่หมื่นสี่พัน โลนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับแล้วพี่ๆฟังราคานะคันนี้ผมแจ้งราคาเลยนะครับสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะฮะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าตัวท็อปเนี่ยได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับกับ rate ผ่อนคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อน หกพันสามร้อย ตลอดสัญญานะครับเดี๋ยวพามาดูเลยว่าผ่อน หกพันสามร้อย เนี่ยพี่ๆได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะฮะให้ดูก่อนเลยกุญแจนะครับเป็นแบบ smart keyless แล้ว นะครับ rate ผ่อน หกพันสามร้อย ได้รถไมล์หลักหมื่นปี สิบเก้า เป็นตัวท็อปกุญแจเป็นแบบ smart keyless แบบนี้ปุ่มสตาร์ทมีมาให้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตรงแผงประตูกันหน่อย แผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ ดีไซน์ภาพรวมคอนโซลด้านหน้า ส่วนใหญ่แล้วภายในตัวรถคันนี้จะดีไซน์เป็นสีดำเป็นหลักนะครับแล้วก็มีการตัดด้วยด้ายหรือ stitching ที่ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูฟังก์ชันด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวด้านล่างตรงปุ่ม Engine Start Stop ตรงนี้นะครับจะมีตัว Park Sensor พี่ๆสามารถเปิดปิดได้นะครับหากรำคาญเสียงนะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังเซ็นเซอร์กะระยะนะครับแล้วก็ที่ติดกันด้านข้างเป็น Traction Control ระบบการลื่นการไถลมีมาให้แล้วนะครับถัดขึ้นมานิดนึงนะไฟหน้าได้มาเป็นแบบออโต้เรียบร้อย ไฟหน้าอัตโนมัติแต่ว่าปัดน้ำฝนยังไม่ใช่นะครับส่วนดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์จะเป็นสองวงแบบนี้นะครับวัดรอบวัดความเร็วแล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับในส่วนของหน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยสามารถตั้งค่าผ่านตัว ปุ่มบนพวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้ดูอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอะไรต่างๆได้นะครับ ก็กดผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงการตั้งทริปอะไรต่างๆ ก็กดตรงนี้เช่นกันนะครับ ถัดมาด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ มีฟังก์ชันการรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ แน่นอนว่าตัวหน้าจอหรือรถคันนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถคุยโทรศัพท์ผ่านตัวลำโพงภายในตัวรถได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ดีไซน์พวงมาลัยเนี่ยมาเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายที่พวงมาเนี่ยเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ ความเป็นตัวท็อปแหละนะครับ ก็จะได้ด้านในเป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรองรับอ่า Apple CarPlay Android Auto รองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้มาครบแล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วย อืมให้ดูก่อนนะครับ กล้องถอยชัดเจนใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยในการถอยจอดหรือว่าขับขี่อะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะคล่องตัวนะฮะหากเป็นแบบมือใหม่ก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าความปลอดภัยอะไรต่างๆเขาให้มาพร้อมแล้วนะครับ กล้องถอยมีมาเซ็นเซอร์กะระยะก็มีมาด้านหลังนะครับ ถอยเข้าซองค่อนข้างง่าย แอร์จะได้มาเป็นแบบออโต้นะครับ single channel เป็นแบบอุณหภูมิรวมทั้งคันนะครับ ปรับแยกซ้ายขวาไม่ได้นะ ตรงนี้จะดีไซน์มาเป็นแบบตัวดิจิตอลนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้สวยงาม แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ ฐานเกียร์เป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้นะครับ ที่พักแขนเขามีมาให้นะครับ เป็นแบบนุ่มๆด้วยนะฮะสำหรับที่พักแขน แล้วก็ให้ดูตัวเบาะนิดนึงนะครับ ภายในเนี่ยสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง S Plus เนี่ยพี่ๆจะได้ภายในที่เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายเป็นสีแดงแบบนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พี่ๆฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวรถประมาณนี้ ผมถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยนะครับ กับ rate ราคาคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ รายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ สามารถออกรถได้เลยคนเดียวจบๆ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ขอเพียงแค่อายุงานเกิน หนึ่ง ปีแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบอดี้ภายนอกกันดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นบอดี้สีขาวนะครับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง S Plus ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลนะครับ บอดี้สีขาวสวยๆแบบนี้นะฮะ ราคาเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำแบบ piano black นะครับ แล้วก็จะมีเส้นสีแดงตัดแบบนี้นะครับ ความเป็นตัวท็อปด้านหน้าก็จะมีเหมือนกันนะครับ เขาจะตกแต่งด้วยสีแดงๆแบบนี้ สำหรับตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหรี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับดีไซน์ด้านหน้าประมาณนี้สวยงาม ผิวพรรณนะครับ บอดี้ฉ่ำเลยเดิมด้วยนะครับ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ part ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ด้านข้างพี่ๆดูนะ สีสันสวยงามนะครับ ใหม่มากคันนี้ กระจกนะครับเดิมทุกบานตั้งแต่บานหน้าแล้วก็รอบคันนะครับไม่แตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมาแท้เดิมจาก Toyota เลยนะครับ ตัวล้อนะครับล้อหน้าจะได้มาเป็นดิสเบรกแล้วก็จะได้เป็นล้อแม็กที่เป็นสีดำปัดหน้าเงานะครับสำหรับตัวท็อปนะฮะสวยมาก ตัวยางเนี่ยรัดมาเป็นมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมใช้นะครับยางยางสี่เส้นเนี่ยผมว่าก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะนะครับตรงนี้พร้อมใช้เลย ตัวโช้คอัพสปริงด้านในนะครับเดิมสวย รอยแต้ม คิว ซี โรงงานยังมีให้เห็นอยู่นะครับอ่าประมาณนี้มือเปิดประตูนะครับก็มาเป็นแบบโครเมียมแล้วนะ สมกับที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านในกันดีกว่า กันศาสตร์มีมาให้นะครับรอบคันแล้วก็ scuff plate เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับใหม่แค่ไหนพี่ดูเอานะ scuff plate ด้านล่างยังไม่ได้แกะเลย หัวน็อตแก้มนะครับเดี๋ยวผมไล่โครงสร้างให้ดูนะครับหัวน็อตแก้มแล้วก็ผิวพรรณนะครับ ไล่มาเลยสวยเดิมแน่นอนคันนี้นะครับ แล้วก็หัวน็อตฝั่งเสาบี ไม่มีรอยขันไขงัดแงะหรือว่าแกะเกาแต่อย่างใดนะครับรถผลิตปี สิบเก้า เพจแท้เพจเดิมนะครับกลอนประตูใสๆสวยๆนะครับหัวน็อตฝั่งเสาบีด้านบน อ่าชัดเจนนะครับมาดูสปอตกันหน่อยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะผมฝากไว้นิดนึงนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศนะครับหากว่าดูคลิปนี้แล้วถูกใจแล้วนะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้ติดต่อมาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้หลังจากได้ทราบผลอนุมัติแล้วเดี๋ยวส่งรถขึ้นรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแผงประตู ไร้ริ้วรอยนะครับเป็นสีดำแล้วก็ตรงที่พักแขนตรงนี้เนี่ยจะแบบบุนุ่มมานะครับมีการเดินด้าย stitching เป็นสีแดงมาแบบนี้ด้วยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง แผงประตูด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับสวยใสเลยสำหรับคันนี้นะฮะ ตัวเบาะภายในก็ได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงแบบที่ผมแจ้งนะครับด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับใหม่มากๆบันไดทางขึ้นลงพี่ๆดูนะ ตัว scuff plate เนี่ยยังไม่ได้แกะแล้วก็ริ้วรอยไม่มีให้เห็นเลยกลอนประตูด้านหลังก็สวยๆแบบนี้นะครับ ล้อหลังนะฮะจะได้มาเป็นดรัมเบรกสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับต่างกันตรงที่ว่าจะเป็นดรัมเบรกแค่นั้นเองนะฮะตัวโช้คอัพก็แห้งๆด้านใน แบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนสบายใจได้นะครับ ตัวเสารับสัญญาณด้านบนได้มาเป็นแบบ shark fin ด้านท้ายไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับสวยมากด้านท้าย กล้องถอยมีมาแล้วนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็มีมานะครับแบตที่เป็น Yaris Ativ เดิมนะครับแล้วก็ แบตที่เป็นตัว S นะครับอ่าตัวท็อปเลยคันนี้ กระจกหลังก็เป็นกระจกเดิมเหมือนกันนะครับ part เดิมจาก Toyota แบบนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิด ฝาท้ายให้พี่ดูนิดนึงนะครับจะได้ดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยนะครับว่าสวยเดิมแค่ไหน มา สำหรับโครงสร้างด้านหลังไม่ต้องห่วงนะครับสวยเดิมแน่นอนฝากระโปรงด้านท้ายนะครับพี่ๆดูซีลนะซิลิโคนแบบนี้แบนๆแล้วก็แน่นๆนะนิ่มจิกเข้านะครับฝาเดิมแน่นอนหัวน็อตมาดูกันหน่อย สวยใสนะครับ ตัวรางน้ำด้านล่างตรงนี้ไล่มาเลยนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็น part เดิมอยู่นะครับสแตนเล่แบบนี้ ถาดรองท้ายมีมาให้นะครับให้มาครบเลยป้ายแดงให้มายังไงนะครับผมให้ไปแบบนั้นเลยแล้วก็คันนี้เนี่ยบอกเลยว่า body ภาพรวมทุกอย่างเหมือนป้ายแดงเลยภายในยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับรางน้ำสวยๆนะแล้วก็ตัวฝาท้ายเดิมแบบนี้นะครับหัวน็อตไม่มีแกะสำหรับฝาท้าย มาดูตัวคานด้านในกันด้วยนะครับคานด้านใน สวยใสเลยนะครับรอย spot รอยเชื่อมต่างๆอ่ะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ ผมเปิดให้ดูนิดนึงนะ อึ๊บ อึ๊บอ่ะหลุมยางอะไหล่ข้างในเนี่ยจะมีชุดปะมาให้นะครับแล้วก็ตัวด้านในเนี่ยรอยแต้มทางมะพร้าวถ้าเห็นสังเกตดีๆนะจะเป็นสีขาวอยู่เลยนะครับยังไม่เป็นสีเปลือกไข่เลยนะฮะคันนี้ใหม่มากรถปีสิบเก้าแล้วก็วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นกับราคาค่าตัวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับได้ตัวท็อปไปใช้งาน สวยๆประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของการดูแลรักษา maintenance ง่ายดายแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota ผ่อน หกพันสามร้อย ตลอดสัญญาใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง S Plus คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงนะพี่ๆจะได้มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันด้วยนะครับ อึ๊บ อ่ะมาเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยใสเลยนะครับผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งเดิน smooth เลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ควันไม่มีไหลนะฮะใหม่มากนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะครับรอยแต้ม คิว ซี ต่างๆในห้องเครื่องเนี่ยอยู่ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูฝากระโปรงด้านหน้าก่อน ฝาเดิมแบบนี้ นะครับรูกลมทุกเม็ดเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ข้อควรระวัง ยังอยู่นะครับแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า ซอกด้านในนะครับเบ้าโช้คสวยๆหัวน็อตแก้มด้านข้าง แล้วก็คานหน้าซ้ายนะครับ คานหน้าด้านซ้าย แผ่นพลาสติกบังหม้อน้ำตรงนี้นะฮะบังคานหม้อน้ำตรงนี้กิ๊บล็อกต่างๆทุกตัว ไม่มีชำรุดนะครับใหม่มาก คานหน้าด้านขวา ก็ไม่แพ้กัน นะครับรวมไปถึงเบ้าโช้คด้วย นะเบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอก ซอกด้านในนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าก็มีปั๊มโตโยต้าอยู่แบบนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคันนี้สวยจัดนะครับ สวยจัดโครงสร้างเดิม part เดิมรอบคันนะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง S Plus ตัวท็อปปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นสี่พัน ฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อน หกพันหกร้อย ใครสนใจติดต่อหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากไว้ด้วยพี่ท่านใดที่มองหายาริสอยู่นะครับโทรมาได้เลยในสต็อกผมมีเพียบนะครับแล้วก็คลิปหน้าผมจะนำรุ่นไหนมารีวิวให้พี่ได้รับชมกันอีกนะครับกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ